สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ มาถึงบ้านแล้ว อะไร
อยากกินหมูกระทะเหรอ
เอ้า มันย้อนแสงนะเนี่ย
ไม่ จอยอยากกินหมูกระทะ
โอ้ย
จอยอยากกินหมูกระทะ
มาถึงบ้าน จัดเลยค่ะ
จอย
ก๋วยเจ๋งผู้ผิดหวังต้องกินหมูกระทะ
จอยอยากกินหมูกระทะ จอยอยากกินหมู
สิอยากกินหยัง
จอยอยากกินหมูกระทะ
โอ้ย เอ้า
หัวจอยมีแต่น้ำลาย
เอ้า กระเซินว่าสิไปไกล <laughs> เป็นได เป็นได พาขึ้นบันไดเลื่อนสองรอบสามรอบ กี่รอบยายขึ้นบันไดเลื่อน
สอง
อ๋อ สองรอบ อัน
แหม ไม่หรอก
กินไอติมกับขึ้นบันไดเลื่อน
ว้า กินไอติมก็อีหลักอีเหลือย่านมันบ่เบิด
ที่แรก
ให้กินน้ำก็บ่กิน
ไม่ ที่แรกคิดว่ายายอยากกินไอติมไง ก็เลยไม่แย่งกิน <laughs> มาได้แท้ว่าเพิ่นอยาก เพิ่นกินบ่เบิดกับปานนั้น เพิ่นอันนี้เลือกเรื่อยๆ กินจนเบิด ไปกินหมูกระทะ
อ๋อ อิ่มอยู่ อิ่มไอติม
อิ่มไป
มันบ่คือบักอันนั้นเด้ บักอันนั้น
ก๋วยเจ๋งกินข้าวสองจาน เออ แล้วนั่งถ่ายอยู่เทิงรถมันบอกว่า โอ้ย คือ พอดีจอดร้าน จอดตรงอันร้านหมูกระทะ
มื้อแลงไปเอาโทรศัพท์ให้แม่เฒ่าแล้วกับสะพุน
เออ พอได้กินแล้วบ่ โอ้
มันฮ้อนกิน
อ้าว ลำไร ลำไรน้ำอัน
หมา
<laughs>
คนนั้นเต็กหมา คนนั้นเต็กนอนหูนอน เออ ก็ค่อย
ฝน ฝน เยอะถ้าไปเบิ่งเด้ เกิบอยู่ในห้องน้ำอยู่แต่โหมันนอนบ่เก่งพู มันขาบมันไป
หมาคนอันสุดที่รักเนี่ยนะ เขาไม่นอนกอดมัน
นี่
มาแต่ก็ยังอาบน้ำเลย
หมูกระทะ
ย่า ค่อยอาบน้ำเพื่อมันสุมือเลยหมาคอยนะ ค่อยมีอาบแบบแม่ค่อยอาบเถอะ ไอ้จ่อยมีแต่เห็บ
<laughs> ไอ้จ่อยมีแต่เห็บอะ อะไรนะนางจะก้อย
อ้าว <coughs> จะไปไหนนางชะก้อย เอ้ย จะหนีไปไหนนางชะก้อย ฉันไม่ได้หนี เธอนั่นแหละนางชะก้อย พ่อแม่ พ่อเธอแม่เธอเป็นชะก้อย เธอน่ะมันเป็นลูกชะก้อย <laughs> เธอจะเป็นผู้ดีอย่างฉันน่ะมันบ่ได้
นางชะก้อยอะ
มึงว่าพ่อแม่กูเป็นนางชะก้อย มึงออกจากบ้านกูไปเลย มึงเบิ่งดีๆ มีบ้านไผ เอ้า กูหลงเงื่อนบ่ โอ้ย
ดูติ๊กต็อก
น้ำมันดิบมากเลย
มามา
ได้แต่ค่อยมองเห็นนะ น้ำมันกับน้ำมันมันถึงเสียมันดีเต็มเลย แต่มันมีขึ้นสูง
ระวังการกินอันนี้มากๆ เลยนะ เพราะว่าคุณสั่งผ้าขี้ริ้ว คุณอาจจะได้ผ้าขี้ริ้วจริง
<laughs> มันปลอมปนมาบ่
ๆ เดี๋ยว ขอผ้าขี้ริ้ว
มาค่ะ กินหมูกระทะ
ขอหยองแหง
พร้อมก๋วยเจ๋ง
ขอผ้าขี้ริ้วเพิ่มหน่อยค่ะ ไว้ผ้าขี้ริ้วมาสิ ไปเช็ดโต๊ะก็ได้วะ <laughs> คำในเมนูเขียนว่าผ้าขี้ริ้วเนาะ
เออ
เขาก็สั่งว่าขี้ริ้ว
เฮ้ย พนักงาน ผมหนูสั่งหยองแหยงงัวหน่อยค่ะ
แต่เขียนว่า
อะไรคือหยองแหยงงัวก๋วยเจ๋ง
ก็สบายนางไง
แต่เขียนว่าสบายหน้าก็เลยต้อง
อะไร
ฮะ
อะไร
เอาอี ยังมาแตะตัวฉัน
บอกว่าอย่า
เอ้า ก๋วยเจ๋งสองจานแล้วยังไม่อิ่มเหรอข้าวอ่ะ ยังไม่ถึงค่ำเลย
ย่อยแล้ว
มันย่อยแล้ว ป๊าด ปะติโท
น่าจะต้องเอาโซ่ตั้งเดียว
อาลู
ตา
แม่ซื้อตั้งสามอัน
ตัด แล้วก็เอามาไว้ฝั่งค่อย ค่อยไม่เอา ค่อยไม่เอาเบิร์ดเติมเลยเลย แล้วก็เอาไป
อ้าว มาทีหลังค่ะ นู่น นอนจนหัวฟูท่า พาข่อยไปในเมือง ไปดูแล้วสเปคคอมนะเจ๊ ไอ้ก๋วยเจ๋ง บอกว่าก๋วยเจ๋งต้องเก็บเงินอีกให้ถึง 30,000 ตอนนี้ได้อยู่ 17,000 เอ้ย 14,000
ฮะ 30,000 หมดแหละ
เอาทั้งชุดไง
ไป ไป
เออ ก็เก็บไว้สิ แม่ให้ไปโรงเรียนวันละ 50 บาทอะ แม่ให้ไปโรงเรียนวันละ 50 บาท ถ้ามีใจอดทนก็เก็บ
เอาถึงมา 20 บาท
เออ
ก็เลย 30
เออ ก็หยอดกระปุกสิลูก คิดไปสิ เดือนหนึ่งมีกี่วัน ไปโรงเรียนกี่วัน นั่น ยังบ่ฮู้จักอีก ก็เก็บ เก็บวันละ 30 30 30 ได้ ถ้ามีใจอยากได้จริงๆ
เอ้า
ก๋วยเจ๋งต้องเก็บ
ค่อยเฮียไปซิเลยอยู่เนี่ย
มันก็ลงกูเลยลง
นั่น ถ้าก๋วยเจ๋งมีใจอยากจะได้คอมจริงๆ ก๋วยเจ๋งต้องเก็บได้
ทองยังลง
เออ ใช่ไหมก๋วยเจ๋ง เก็บได้ใช่ไหม แสดงว่าไม่อยากได้
อะไร
ถ้าอยากได้ต้องเก็บ
เอาไปผม
นะ พ่อตอบ จ้ะ พ่อถาม
ยิงเกม
เออ
ไม่ต้องเก็บหรอกลงแล้วใช่อยากเล่นเกม
มาดู กลับมาดูยายสมควร เมาไอติม โอ้ยแต่ลิโตน
เมาจนใน50 บาทนี่แหละอีเดีย ว่ากันไปซอยกับบ่ซอย
งวกงวกใส่ให้ก๋วยเจ๋งกินซอยกับบ่กินซอยงวกใส่งวกขวาก็ได้
งอกซ้ายงอกขวางอกมาหาก็เจ๊งมาว่าจะชูนทองคอยมันสั่น
กัน ไม่ก๋วยเจ๋งก็บ่ให้ซูนท้องแล้วก๋วยเจ๋งกินข้าวจนสองจาน
มาฮอดบ้านมาบ่ทันได้ฮอดบ้าน
เอ้าถ้าเจ้าไปซื้อของ ถ้ารอยายไปซื้อของ เอียงก็งวกไปงวกมาเอ้าแม่หมูกระทะมันว่า
กระกระโดด
มาฮอดเฮือนก็กินหมูกระทะก็สมมันอยากอยู่เด้ล่ะ
โอ้ย
แม่ก็อิ่มน้าฝนก็อิ่ม จนพอมา มันยังบ่ทันออกอยู่ ยายก็เมา อร่อย แต่ว่าอร่อยไหมยายแซ่บบ่
อันไหน
อันอีหยังเกาะ
ไอติมหมด
ไอติม
แซ่บอยู่ว่าก๋วยเตี๋ยวส่งปิด
<laughs> มันอยู่นำผู้ปรุง ไอติมแซ่บแต่ว่ามันหังไฮไลท์โพดบ่ฮะ
ก็ว่านั่นนะไปสิลึกถึงก็เสียดาย
เสียดาย50 บาท
อีหลักอีเหลือกินกับไปงอกสายงอกว่าอยู่หายก็นกกระตุ่ง
เราเสียดายไอติมเราเว้ยหาคันสิทิมปัญหา10 บาทกันว่าอันละ20 บาทของใครแน่บ่
ไปเจียวไปเจียวตัวแพงตัวหลาย
ว่าสิเอา12 บาทอยู่ยันเจ้าบ่อิ่ม
เขากินข้าวใหม่ๆเนาะ
เออ
กินก๋วยเตี๋ยวใหม่
นอนยังกะอึงนึงบ่เมา เมาไอติมเมาไอติมช็อกโกแลตพร้อม
เมื่อคืนนี่ก็ตื่นแต่มันตื่นตอนเมื่อคืนก็มันตื่นตอนเท่าไหร่ประมาณ4 ทุ่มนี่นะมั้งเปิดหาวันอันว่าโทรทัศน์ว่ามันสิมีอัน
เวลาบ่
เวลาเอาบ่มีก็สิแม่นบาง4 ทุ่มนี่ล่ะเอาบ่หลับแล้วเป็นจังไดก็บ่หลับเป็นจังไดก็บ่หลับ มันก็ตื่นขึ้นมาเฮ็ดหยังนอนนอนแต่2 ทุ่มพุ่นน่ะ
นอนแต่เว้นโพด ยายจึงกินอันอิหยังเกาะ อันหมูกระทะนำบ่เก่งบ่ได้เราเมาอัน เมาอิหยังเกาะ ไอติมช็อกโกแลต
โอ้โหโอ้โหโอ้โหป๊ามันออกข้างทางมาจริง
พักติดหน้าผากมันว่าโอ้ยเดี๋ยวเกินเดี๋ยวเกินเดี๋ยวเกิน
เออ
เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายกดแล้วบ๊ายบาย